สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนลพี่น้องมาร่วม อนุโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง
เช้านี้ อากาศสดชื่นแจ่มใสพี่น้อง ดูพระอาทิตย์ทอแสงแต่เช้าตรู่เลยนะวันนี้ ดูลมลมที่พัดมาหนาวเย็นเยือกนะฮะดอกพุดนะไว้อิงอิงแต่ว่า ลมที่มาเย็น เข้าสู่โหมดของฤดูหนาวแล้วพี่น้อง ขนาด ตอนเย็นมาเนี่ย ยังไม่ยังไม่ถึงหกโมง ห้าโมงกว่าๆนี่หนาวเย็น ปีนี้สงสัยจะหนาวกว่าปีทุกปีนะฮะ เมื่อวานเขาบอกว่าพายุลูกใหญ่จะมา จากประเทศเวียดนามแต่ว่า ก็เป็น เป็นเพียง เป็นเพียงพายุลมหนาวบ้านเราแต่ว่าสงสัยไปตกฝั่งทางเขมรเอานะฮะ พี่น้องดูนาแปลงนี้วันนี้แหละ <laughs> เจ้าของเขาจะมาเก็บเกี่ยวแล้ว แต่นี้ ดอกข้าวต้นข้าวสีเหลืองๆ เหลืองทองเนี่ยก็จะถูกเก็บเกี่ยววันนี้แล้วนะแต่ฝั่งทางนู้นยังเขียวขจีอยู่ที่ต้นเขียวๆอยู่นั่นเป็นข้าวหนักนะฮะ พันธุ์มะลิกขหนึ่งศูนย์ห้า เป็นข้าวหนักนะกำลังออกรวงกัน แต่ข้าวมะลิกขสิบห้านี่ก็สุกแล้ว เจ้าของก็จัดการวันนี้แหละ เขาเขาเขาว่าอย่างนั้นเมื่อวานเห็นเข้ามานะครับ เช้านี้ ได้ดูได้ชมคลิปใส่บาตร มาร่วมอนุโมทนาสาธุสะสมบุญด้วยกัน วันละเล็กวันละน้อยด้วยกันนะครับ วันนี้ ความหนาวมาเยือนเราแล้วก็ต้อง <laughs> รีบหาเสื้อหาผ้าไม่สบายเมื่อคืน ไม่ได้ไลฟ์สดพี่น้องเพราะว่าโอ้มันสั่น อยู่ๆมันหนาวสั่นมายังไงไม่รู้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ